เลย ยังไม่ได้บอกเบอร์เลยมองไม่เห็น นะแนะนำไม่ถูกดูข้างหน้าดูเบอร์ข้างหน้านะดูเกงเบอร์ นะ
ขอแนะ
อ้าว
นำตัวกันก่อนเลยนะครับ
พี่แว่นมาวันนี้พี่แว่นไม่ได้ใส่แว่นด้วย ไม่ได้ใส่แว่นจะยิงบาสเห็นหรอ
เดินมาไม่ตรงแบบไม่ตรงแบบ
อ้าวดูได้เลยพี่น้องดูให้ทั่วนะนี่คือทีมที่สวยที่สุดนะทีม Basketball ที่สวยที่สุดในประเทศไทย Star Girls
ขอแนะนำนะครับ
ฮะคุณครูมีโอกาสเช็ดน้ำลายหน่อยเช็ดน้ำลายหน่อยไหลแล้วนะ
แนะนำนักกีฬาทีม Star Girls นะครับ
ฮะรู้จักมาแล้วปรบมือต้อนรับท่านผู้อำนวยการของเราหน่อย คุณแม่เรามาแล้วคุณแม่สิริวิภาสกุลตาเสถียร มาพร้อมด้วยท่านรอง
สำหรับในวันนี้นะครับก็กัปตันทีม Star Girls นะครับ พี่เชียร์ที่คำพรฤทธาพินันท์ครับ
หมายเลข21พี่เชียร์คือทีมเก่าครับในทีมเก่าโอ้โห
และดีกรีนัก Basketball จากต่างประเทศนะครับ
ครับ
พี่โบ AF5 ครับสาวิตรีสุทธิพาโน
โอ้โห
เบอร์ 5 นะครับ ตามด้วยพี่เกสนะครับการก้าวด้วยเสียงก้าวครับ
อ้าวเรียนจ๋าเรียนจ๋าข้างหน้าเรียนถ่ายรูปข้างหลังจะมองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวเปิดหลังถ่าย นะฮะเดี๋ยวครับ
นักกีฬาคนต่อไปพี่ชามไอวนินโอสถานนท์ครับ
หมายเลข3ครับหมายเลข3
ต่อไปพี่มะนาว สอนศิลป์มณีวันมาไหมครับ
หมายเลข13ครับ
หมายเลข13นะครับ
พี่เปรี้ยวครับพี่เปรี้ยวมะนาว
ต่อไปสาวหล่ออดีตนักบาสทีมชาติไทยครับพี่แว่นศิริรัตน์ยนต์โยธินกุล
หมายเลข17ครับ
และอีกคนหนึ่งนะครับพี่กระติ๊บครับชวันกรวันธนพิสิทธิ์กุล
โอ้โห หมายเลข22ตัวไม่เห็นเป็นเก้าอี้เลย เอาวิ่งถ่ายข้างหลังกล้องมองไม่เห็นแล้วเรียนจ๋า
ครับ
เอาเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้ถ่ายครับเดี๋ยวให้ถ่ายเรียนกลับที่ก่อนค่ะกล้องมองไม่เห็น
ครับช่วงนี้ทีม
เรียนกลับที่ก่อนครับเดี๋ยวกล้องจับมองไม่เห็นเลยนะครับจับกล้องจับมองไม่เห็นเลย
นักเรียนเข้าประจำที่ครับจะแข่งขันบาสแล้ว
ให้ Star Girl ได้ warm ก่อนแล้วกันนะเดินโชว์ตัวก่อนให้สมกับที่แบบเรารอคอยมานานนะ
ช่วงนี้ขอเชิญ พี่เชียร์นะครับที่คำพรลิตาพินันท์นะครับมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับทางโรงเรียนศึกษานารีนะครับโดยขอเรียนเชิญ ผู้อำนวยการศิริยุพานะครับเป็นผู้รับมอบจากพี่เชียร์นะครับ และขอเชิญพี่ชามนะครับพี่ชามไอวดินนะครับมอบเสื้อให้กับตัวแทนนักกีฬาของศึกษานารีครับ ขอเชิญตัวแทนนักกีฬาคนหนึ่งนะครับรับมอบเสื้อ สิทธิยา แล้วหลังจากนั้นก็ขอเชิญถ่ายภาพ ร่วมกันนะครับระหว่างนักกีฬา Basketball ทั้งสองทีมและฝ่ายบริหารนะครับ เดี๋ยวเชิญถ่ายภาพเลยนะครับ สุพนิชครับอาจารย์สุพนิชเชิญนักบาสทั้งทีมเลยครับไม่ได้ฟังอะไรเลย เชิญถ่ายรูปร่วมกับฝ่ายบริหารในที่ทั้งหมดเลยครับ เร็วครับเร็วเดี๋ยวจะได้เริ่มแข่งขันครับ ขอเชิญยืนนะครับ เทียบทางด้านความสวยนี่ศึกษานารีจะเป็นต่อนิดนึงนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้อีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวอาจารย์สมศักดิ์จะสัมภาษณ์พี่เชียร์
ครับ ครับ ต่อไปนะเราจะถามนะครับไม่ต้องถามเราจะให้พี่เชียร์บอกความรู้สึกในการกลับมาเยือนทีมเก่านะครับให้พี่เชียร์บอกความรู้สึกกับน้องๆที่ตั้งตารอคอยมานะครับบอกได้เลยครับ
ฮัลโหล ก็สวัสดีน้องๆนะคะแบบว่าดีใจมากๆที่กลับมาน้องๆก็ยังแบบน่ารักหมดเลยศึกษานารีนี่สวยขึ้นทุกคนเลยน่ารักหมดนะคะก็แบบว่าไหนขอเสียงศึกษานารีสักครั้งได้ไหม ขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะก็วันนี้ อย่าเชียร์แต่ศึกษานารีอย่างเดียวนะพี่นี่ก็เล่นน้ำตาเหลือนะดูนี่ เราเป็นพี่น้องกัน ฉะนั้นเชียร์พี่ด้วย อย่ากรี๊ดแต่ได้ข่าวว่าอะไรนะน้องสายป๊อปเหรอจ๊ะใช่ไหม ใช่ไหมจ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ก็ขอให้สนุกกับการดูบอลแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้ทีม Star Girls Warm นะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นก็จะเริ่มทำการแข่งขันนะครับ